ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะ สุหม่องสุบ่อน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอะ เปิดภาพมาก็เจอกับน้องแรปเตอร์อยู่ห้องคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ลม ลม ลม ลมพี่น้องเอ้ย อยู่นอกหาลมแท้ลมว่าพี่น้องเนาะ หาก็ลมมื้อวานนี่ ส่ำพายุเข้าพี่น้องเอ้ย คันมีฝนตกฟ้าลมนี่อยู่บ่ได้เลยเด้นี่ บึมบั่มบึมบั่มอยู่ ลมจนว่าหลังคาจนอยากเปิดนะพี่น้องเนาะ สิหนาวใส่กุดจีนบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้องแรปเตอร์ก็สู้กับหมีอยู่พี่น้องเอ้ย ตาหมีกับตาแตกพี่น้อง ตาแตกตาห้อยหั่นนี่ ยุบคอมันออกมาแล้วก็เข้าปากแล้วบัดนี้ เบิ่ง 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 อย่าไปยุบคอมันลูก เดี๋ยวมันเบิดได้นะ คอมันขาดเลยลูก มันไปหยิกมัน อันนั้นน่ะ ปีนน่ะ แพ้หมีบ่นะ หึ บ่มีหมู่หลิ้น หลิ้นกับหมีนะลูกเนาะ หมีสามโต หมีน้อย หมีใหญ่ อยู่สองคนแม่ลูกอยู่เฮือนพี่น้อง อย่าดึงลงมาลูก มันสิทับลูกนะ อย่าดึงลงมา โอ้ย สิพากันออกไปกินข้าวเถอะ พากันออกไปกินข้าว พาน้องแรปเตอร์ไปกินข้าว ว้าว เดี๋ยวไปซื้อซี้นแห้งมาจี่นะลูกเนาะ เนี่ย หมีมันทับไปแล้ว เอ้า เอ้า สู้ สู้ สู้กับหมี เอ้า สู้ ไคแน่แล้วนะพี่น้อง ไอกะยังแต่ขี้มูกตาดัง อย่าเฮ็ดลูก อย่าไป อย่าไปทางนั้น อย่าหมุน อย่าหมุน บอกอย่าหมุนไปทางหมุนนะ เอากิ้งลงไปเอา มักหลิ้นกับไผพี่น้อง ไคแต่เฮาเฮ็ดมีแนวอัดนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอัดไว้พี่น้องเอ้ย มีแนวอัดปลั๊กไฟไว้ ก็เลยแบบบ่ย้านปานใด แต่ทางมักหลิ้นเด็กน้อยกับปลั๊กไฟอะมักๆ พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามักแหย่ มักแหย่ในฮูปลั๊กไฟอะนะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอะนะ หึ เฮ็ดหยัง จะเฮ็ดหยังลูก เอา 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 เออ เอา หัว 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 ຢ່າ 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 ມັກເອົາຫົວຕຳຜາຫະ. ມາກິນຈຸມາ ກິນຈຸນີ້ລູກ ເຕີ ກິນເກັ່ງໆເບິດເລີຍນີ້ ຫາກະສົ່ງມາ ຄືນໜຶ່ງສາມສີ່ເຕົ້າ ບໍ່ແຈ້ງ ເອົາໄປ ມາ ມາ. ອາຈຸນີ້ ກິນຈຸອະ. ອາກາດກໍປ່ຽນແປງຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ວານສອງສາມມື້ນີ້ເນາະແມ່ເນາະ ສອງສາມມື້ກ່ອນນັ້ນຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນ ໃກ້ຊິຮ້ອນເດ້. ມາມື້ວານເພິ່ນວ່າລົມພັດອືໆ ພີ່ນ້ອງ. ອາຈຸນີ້ ເຕີຍ ປີນພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຮຽນຍ່າງ ຕັ້ງໄຂ່ ເລີ່ມຕັ້ງໄຂ່ໄດ້ແລ້ວ ຊ່ອງ ປີນແລ້ວ ເລີ່ມປີນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະດຶບ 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 ກະດຶບໄປ. ໂອ້ ອີຫຍັງເຮັດລູກ? ເຖົ້າມາແລ້ວ ເຖົ້າມາເອົານ້ຳແລ້ວ. ມາພີ່ນ້ອງ ໜາວ ໜາວພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງຄ່ະ ວ້າວ ລູກກະລິນ ປ້ອນເຂົ້ານ້ອງແຣັບເຕີຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊີ້ນແຫ້ງ ປ້ອນເຂົ້າກັບຊີ້ນແຫ້ງໄປ ຢາກຊີ້ນແຫ້ງເພິ່ນກິນນະ. ຫຍັບ ຫືມ ເອົາ ແຊບບໍ່? ນີ້ນະ.
เหมาะค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง กินข้าวก่อน สิเคย อ่ะ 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 มาคำใหญ่นะ อย่า <laughs> มาน้ำยัง เฮ้ยลูก บ่มีน้ำดอก เดี๋ยวแม่กิน เยอะเชียว เยอะเชียว เอา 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 เก่งอีหลี ตบมือ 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 เอา เจอกินข้าวเก่งเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับชิ้นแห้งนะลูกเนาะ มันจังนัว มา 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 เอานี่ เอา หนาว มา มา อ่ะ เก่งอีหลี เก่งอีหลี ลูกใครน่ะ กินเก่งเลย เขาเลยกินยาละไอ หิวข้าวแฮง หิวแล้ว เอา เก่งอีหลี เก่งอีหลี กินข้าวเหนียว อ่ะ เนี่ย เอาละ ทำไม หลุดปากไป ไผนั่นน่ะไผมา เถ่ามา เถ่ามาเถ่ามา เถ่าเถ่า นี่เท่านี่ โอ้โห มีเท่าเหรอ
อ่า อ้าว อ่า น่าเข้าเลย เตอ ต้นกูก็เปื้อนนะป้าตัวเปื้อนแห้งครับ แต่ ก็อย่างนี้เฮ้ย โอ้ย น่ะ อ่า ก็ หมวกบ่
เอา
วะ อ้าว หมวก หมวกนะ กูขี้ไข่กูฮะ อ๋อกูชามน้ำสองมือกูชามแล้วกูเหนียวตัว
อาบน้ำบ่อาบน้ำกินข้าวบ่
ใช่ครับ มองในขี้กากค่ะ หาน้ำกูก็ เอามือเลย ใช่ครับ นี่
ข้าว
น่ะ
ยัง
ใช่
ใครบอก
มันด้วย
ใช่
มือกูเปื้อนนี่นะ
อ่า
นี่ ไม่หมด
เอา
จะมากินแล้วหัว
เอา
มา
เอาเอาสมุดกระสาน
เช็ดมันไหนกว่า
ให้เบิ้ง เอาโอ้ย
เอาน้ำเด้อ เอาน้ำก่อน
อันนี้อ่ะ
กูก็หากะดีกูก็ป้าสอง
ไอ้ลูกเย็ดเป็นยัง
กิน
ยังยัง อย่าเห็ดลูก ถุงกระดาษทิชชู่เลย
เอาน้ำก่อนเด้อ
รักกินจีนเราแมวรักกินจีนเรา อันนี้เนี่ย นี่ลิอันนี้ อย่าเห็ดแมว เสร็จกัน แม่เสร็จปากเห็นไหม ขี้โมกหัน นี่ เบิ้งเสร็จดีๆยังลูกก็จะติ้งเลย มาแม่ยำเห็นไหม เอาไหมไหม นี่ เอา นั่งอยู่นี่ อย่าวนน้องแรปเตอร์ ออกมา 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 อ่ะ อ่ะ พอ พี่น้องเอ้ย ไม้ขาตั้งสาวแพงหักไปเลย น้องแรปเตอร์เพิ่นเฮ็ด เอานะ มันหักแล้วลูกนี่ค่ะ มันหักแล้วนี่ค่ะ เห็นไหม เอา มันหักของแม่ค่ะ กินข้าวเก่งแท้ๆ มื้อใดเด้พ่อยาวสิมานี่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่หนาวเด้ อยู่พุ้นหนาวอยู่บ่เนาะ น้องแรปเตอร์กับแม่แพงหนาวเด้ เพิ่นก็ไปประมาณหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะ ไปหลายมื้อแล้ว น้องแรปเตอร์คิดฮอดแล้ว คิดฮอดอีพ่อเด้ บ่ลูกบ่ เห็นหน้าหลายมื้อเนาะ เอ้า ลิ้น อีหยัง อีหยังบัดนี้ อีหยัง สอเด้อ อย่ามาสอ อย่ามาสอ สิมาหลิ้นโทรศัพท์เขาแล้ว บัดนี้สิมาญาดโทรศัพท์เขาแล้ว อย่ามาเจาะ กระดุมแล้ว ชะเครื่องแล้วบัดนี้ เฮ้ย ใส่ ฮันดื้อ เป็นหยังเลยนี่ฮะ เอาแม่มอดแฟลช เปิดแฟลชบ่ได้พี่น้อง คนดื้อ หกเบิดห้อง